แม่นแหละ แม่นหยัง มานั่นอันนี้เจ้าคือกิน
เอาให้เลย สองขีด เอากระดูกข้างนะอืม สบายดีท่านผู้ชมทุกๆท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน พบกับเสียงดาวเสียง Star The Channel มื้อนี้เสียงดาวอยู่ที่หลวงพระบางเมืองมรดกโลก ตอนนี้อยู่ที่ตลาดแลงหรือว่าตลาดมืดหลวงพระบาง ก่อนจะพาทุกท่านมาเลาะตลาดมืดนี้ เสียงดาวจะพาทุกท่านขึ้นไป อ่าธาตุจอมศรีเพื่อไป เบิ่งทิวทัศน์ธรรมชาติอ้อมแอ้มตัวเมืองหลวงพระบาง เบิ่งตะเวนตกดินที่แม่น้ำของ ผู้ใดมาหลวงพระบางบ่ได้ขึ้นไปพระธาตุจอมศรีก็ถือว่าบ่ได้มาฮอดหลวงพระบาง นั่นคือว่าเป็นคำกล่าวขานของชาวหลวงพระบางที่ได้กล่าวขานกันมาเนาะ สำหรับหลวงพระบางก็ได้รับความนิยมชมชอบจากบรรดาแขกนักท่องเที่ยวทางภายในและต่างประเทศในแต่ละปีก็มีคนเข้ามาเที่ยวหลายย้อนว่าเมืองแห่งดังกล่าวเป็น เมืองมรดกเป็นเมืองเอกลักษณ์ที่ว่าบ่คือไผ หลวงพระบางเป็นเมืองเก่าแก่ของอาณาจักรล้านช้างในศตวรรษที่ สิบสาม มีวัดวาอารามจำนวนหลวงหลายเป็นสถาปนิกแบบล้านช้าง เดิม ซึ่งว่าวัดวาอารามหรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆส่วนหลายสร้างขึ้นในศตวรรษที่สิบปลาย สิบสามฮอดสิบห้า ส่วนว่าบรรดาอาคารที่อยู่อาศัยก็เป็นสถาปนิกเก่าแก่สไตล์ฝรั่งเศส ฉะนั้นก็เฮ็ดให้ตัวเมืองหลวงพระบางนี่เป็นที่น่าสนใจสำหรับแขกภายในและต่างประเทศ แต่ละปีก็ได้มาเยี่ยมยาม ได้มาชมหลวงพระบาง นี่ก็แม่นตลาดมืดที่ว่าได้ตั้งอยู่ต่อหน้าพระราชวังเก่า ฉะนั้นเสียงดาวสิพาท่านขึ้นไปเบิ่งภูสีก่อนเนาะ หลังจากนั้นจึงมาท่านมาชมเบิ่งตลาดมืด แล้วก็จะพาท่านไปชิมอาหารหลวงพระบางอยู่ที่ตลาดของกินหลวงพระบางนั้น เป็นจั่งใดไปเบิ่งนำกันเลยเด้อท่านผู้ชมทุกท่าน
อืม
ท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้เชียงดาวก็ได้ขึ้นมาฮอด อ่า ธาตุจอมศรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตะเวนก็กำลังจะตกดิน อันนั้นแม่นภูท้าวภูนาง แล้วก็แม่น้ำของ แล้วก็วิวจากตัวเมืองหลวงพระบาง สวยสดงดงามหลายพี่น้องอันนี้แม่นพระธาตุจอมศรีเด้อพี่น้อง เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของสาวหลวงพระบาง อันนี้เป็นวิวจากพระธาตุจอมศรี อันนั้นแม่น้ำคานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสวยสดงดงาม เห็นสถาปนิก เห็นอาคารที่อยู่ของชาวหลวงพระบางงดงามหลายพี่น้องเอ้ย
เบิ่งแม่ลูกค่อยๆ
อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่ขึ้นมาพระธาตุจอมศรีที่ว่าขึ้นมาทางอีกเบื้องหนึ่งทางแม่น้ำขาน ฉะนั้นก็จะมาปองสที่นี้สำหรับการขึ้นมาพระธาตุภูสีนี่ก็ขึ้นมาได้สองทางเบื้องหนึ่งเป็นเบื้องอ่าต่อหน้าพระราชวังอีกเบื้องหนึ่งเป็นขึ้นมาจากอ่าแคมแม่น้ำขาน ตอนนี้เสียงดาวก็ได้ลงมาจากพระธาตุจอมศรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ตลาดมืด พ่อค้าแม่ขายกำลังตั้งบูธขายเครื่องที่ระลึกของตนเอง ส่วนหลายก็เป็นเครื่องที่ระลึกจากท้องถิ่นต่างๆ เป็นเครื่องหัตถกรรม ผ้าฝ้ายผ้าไหมต่างๆเนาะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ว่างดงามหลาย
แม่นแหละแม่นหยัง
แล้วพ่อบ้านอยู่ไหน
พูนพูน
เบิ่งทางเด้อเบิ่งทาง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าเลาะเมื่อยแล้วเนาะ ขึ้นภูสีเลาะตลาดมืดก็ถือว่าดนเติบหลังจากนั้นเราสิมาซอกซื้ออาหารการกิน อาหารท้องถิ่นหลวงพระบาง มีหลายอย่างหลาย
หมกสมองมี
แนวเนาะที่ว่าเป็นตากินเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยมีไส้อั่วไส้กรอก
เออรอมึงก่อน
ไข่ของหนูน่ะ
สิไข่ลูน่าวะ
มีแจ่วบองหนังเค็มไข่แผ่นข้าวต้มข้าวนมโอ้ยเป็นแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย สำหรับหลวงพระบางก็มีชื่อเสียงทางด้านอาหารโดยเฉพาะอาหารประจำหลวงพระบางนั่นก็คือแจ่วบอง
เนี่ย สามหน่วย
ไข่แผ่นและก็อ้อหลามผู้ใดมาหลวงพระบางบ่ได้กินอ้อหลามบ่ได้กินแจ่วบองบ่ได้กินไข่แผ่นก็ถือว่าบ่ได้สัมผัส บรรยากาศหลวงพระบางแท้ๆเนาะ เสียงดาวเองก็เป็นคนหนึ่งที่ว่ามักกินอ้อหลามที่สุด แจ่วบองแล้วก็ไข่แผ่นซึ่งว่า ก็ได้กินประจำอยู่เรือนซื้อไปกินบ่ได้ขาด
เอาให้เลย สองขีด เอากระดูกข้างนะอืม อืม สามสิบ ไป
สมองอ่ะแม่นสมอง
อืม
ก่อนห้าพัน
อืม
เอาก่อนหนึ่ง ก่อนหนึ่งก่อน เดี๋ยวเขาคืออะไร มันโหลดอย่างเงี้ย ต้มสมอง ลูกสอง ใจ
ก่อน
ก่อนได้ก่อนได้ก็ได้
เออนี่ก็
อืมน้ำบ่น้ำได้หนึ่งไหม
น้อย
อืมแซ่บน้ำ
ก็ให้ตูอันนี้ตูอันนี้
น้อย
มาดิจับเอง มาดิจับเอง
ท่านผู้ชมทุกๆท่าน มาฮอดนี้ภารกิจของเสียงดาวพาท่าน ชมหลวงพระบางสุภูสี ตลาดมืดแล้วก็พา ซอกอาหารการกินก็ถือว่าได้สิ้นสุดแล้ว เสียงดาวขอขอบใจทุกท่านที่ได้ติดตามเสียงดาวมาตลอด ขออวยพรทุกๆท่านจงประสบ ความสำเร็จในชีวิตปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ พิเศษขอขอบใจฮ้านเฟอแซบมานะ และ ฮ้านผ้าไหมลูน่าที่ได้สนับสนุนในการเดินทางครั้งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีโชคดี
ไปเลย